เดี๋ยวคุยกันก่อนนะครับสวัสดีครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม นายกอายะลานะครับ
อ่า
โอ้สวัสดีค่ะ
เป็น
ครับ
ท่าน
ครับ
ครับว่าจะถามเรื่องสถานการณ์น้ำท่วมใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ตอนนี้อยู่หน้าไมค์เลยครับท่านนายกครับเป็นรายการพิเศษเฉพาะกิจครับตอนนี้อยู่หน้าไมค์ผมอำรันกับอังคณาดำเนินรายการอยู่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับ
ครับ ครับเพราะว่าตอนนี้หลายคนเป็นห่วง
ตอนนี้ในครับ
ค่ะ
ในเมืองครับเนื่องจากว่าเข้าใจว่าน้ำจากแม่น้ำปัตตานีเริ่มจะมาสมทบกับบึงแบเมาะอยู่ใช่ไหมฮะล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับท่านนายกเชิญครับ
ครับตอนนี้ในสถานการณ์ในเขตเทศบาลในพื้นที่ที่ น้ำท่วมนะครับ ก็จะมีอยู่บริเวณตลาดมะพร้าวนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ย
อืม
ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ในช่วงหลัง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ มีการท่วมประจำเหตุผลก็คือเนื่องจาก เส้นทางของการระบายน้ำที่ออกไปสู่บึงแบเมาะเนี่ยมันได้ถูกถมไปหมดนะครับด้วยการขยายการก่อสร้างต่างๆนะครับสร้างบ้านเรือน
ครับ
เพราะนั้นพื้นที่ที่เป็นการระบายน้ำไปยังบึงแบเมาะก็เลยยากลำบากขึ้น ซึ่ง แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเทศบาลเองเราเองก็ ไม่ได้ยอมจำนนนะครับเราได้ติดตั้งเครื่องไดโวก็คือสูบน้ำกลับจากตลาดมะพร้าวมาลงรางระบายน้ำข้างหมู่บ้านเมืองทอง นะครับเพื่อที่จะไหลออกไปแล้วก็ในขณะเดียวกัน เราก็ติดตั้งเครื่องไดโวเพื่อผลักดันน้ำอยู่บริเวณ ในวัดยะลาธรรมรามในบริเวณปลายรางระบายน้ำเพื่อดันข้ามไปฝั่งตลาดต่อนะครับ แล้วขณะเดียวกันเราก็ติดตั้งเรือผลักดันน้ำนะครับในบริเวณ รางระบายน้ำระหว่างที่เป็นการบรรจบกันระหว่างมาจากดาวะนะครับที่มัสกัตกับทางรางระบายน้ำที่มาจากในเขตเทศบาลนครยะลา ซึ่งเราก็ติดตั้งเรือผลักดันน้ำเพื่อที่จะดันน้ำจากในเขตให้ออกไปสู่ รางได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ในพื้นที่ในเขตเทศบาลก็ถือว่า ถ้ามีน้ำที่ท่วมบนผิวจราจรก็คงเป็นบริเวณตลาดมะพร้าวแห่งเดียวนะครับ
อืมค่ะ
กับชุมบริเวณชุมชนหลังวัดยะลาธรรมรามในวัดนะครับกับตรงในที่ลุ่มต่ำนะครับที่ท่วมอยู่ เมื่อสักครู่ที่ผมไปตรวจดูก็มีบ้านเรือนอยู่ประมาณสัก 2-3 หลังนะครับที่ท่วมอยู่นะครับ นอกนั้นก็อยู่ในภาวะปกติแต่อย่างไรก็ตามเราเทศบาลเองก็ไม่ได้ประมาทนะครับ ก็ตั้งแต่เช้า ตี 5เราก็เริ่มมีการสั่งการนะครับก็มีการ ระดมคนในทุกฝ่ายซึ่งเมื่อเช้าก็มีตั้งแต่เรื่อง พายุที่พัดต้นไม้
ครับ
ล้มไม่ว่าบริเวณวัดพุทธภูมินะครับบริเวณตลาดเก่าที่ศรีปุตตาบริเวณวงเวียน3
อืม
นะครับบริเวณสุขยาง ใกล้บ้านอาจารย์มนอนะครับก็มีในหลายจุดอันนี้เราก็ได้เคลียร์ทั้งหมดวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเพราะนั้นเราก็ ดำเนินการแต่ว่าในคืนนี้เราก็จะเฝ้าระวังเพราะผมคิดว่าน้ำมวลน้ำ ซึ่ง เราจะเห็นว่าเมื่อวานตัวเลขของปริมาณฝนที่ตกมากเนี่ยก็คือ ทานโตปนังสตานะครับ ที่ค่อนข้างตกมาก ทานโตเองก็100 กว่ามิลนะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของรามันเองซึ่งมีรอยต่อกับนราธิวาสก็คือเขตอำเภอรือเสาะหรือศรีสาครเนี่ยนะครับซึ่งนราธิวาสก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ตกมาก200 กว่ามิลนะครับ ก็อาจจะมีส่วนหนึ่งที่จะมาลงสู่ตลาดเก่าตอนนี้เราก็เร่งในการสูบน้ำ นะครับโดยการเดินเครื่องปั๊มทั้งหมดนะครับในเขตในปั๊ม4ก็คือบริเวณน้ำที่จะออกสู่แม่น้ำปัตตานีนะครับ
อืมอืม
เพื่อเร่งระบายน้ำทั้งหมดนะครับออกให้เร็วที่สุดก่อนที่มวลน้ำใหม่จะเข้ามา แล้วก็ทางเทศบาลเองก็ได้มีการออกประกาศเตือนในฉบับที่1นะครับในช่วงบ่าย ก็คือเตือนในชุมชนก็คือ ชุมชนบริเวณตลาดมะพร้าวชุมชนหลังวัดยาธรรมารามชุมชนตลาดเสรีซึ่งก็วันนี้ตอนนี้ก็น้ำเอ่อบนถนนแล้วนะครับ
ครับ อืม
อืม
แต่ว่าในส่วนของชุมชนหมู่บ้านเมืองทองนะครับ ศิลรสตลาดเก่านะครับวิทุนที่10เนี่ยก็ คงจะเป็นคิวก็ให้เฝ้าระวังแล้วก็เตรียมขนของขึ้นให้ขนของขึ้นในที่สูงไว้บ้างแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของไฟ เรื่องของไฟฟ้าต่างๆนะครับเพราะว่าน้ำกับไฟฟ้าก็เป็นของที่ มันอันตรายนะครับก็เป็นมีการออกแจ้งเตือนนะครับผม
ท่านคะ ในกรณีที่คณะทำงานบริหารจัดการน้ำของจังหวัดยะลาที่เขามีการตอนนี้ ทางเขื่อนบางลางเขาไม่ระบายน้ำเลยมีผลหยุดระบายน้ำมีผลดีกับเทศบาลนครยะลาของเราไหมคะท่าน
หยุดเลยครับหยุด
ก็ดีครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ดีเฉพาะ บริเวณน้ำที่อยู่ท้ายเขื่อนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งบริเวณน้ำท้ายคือถ้าดูตัวเลขเมื่อวานเนี่ยน้ำบริเวณทานโตเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เขื่อนบางลางไม่ระบายน้ำก็คืออย่างน้อยก็เป็นการปรับตอนน้ำจากทานโตที่จะลงมาสู่ยะลา
อืมครับ
นะครับก็อาจจะมีบริเวณท้ายเขื่อนอย่างเดียวนะครับ ซึ่งก็คงก็มีผลดีที่ทำให้มวลน้ำเนี่ย ที่จะ ได้ลดไปส่วนหนึ่งนะครับเป็นการพ่องต่อไปนะครับ
ค่ะท่านลงพื้นที่ทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ
ตอนนี้อยู่จุดไหนครับท่านนายกครับ
ค่ะ ใช่
ผมอยู่ที่บริเวณหมู่บ้านเมืองทองครับพอดีตอนนี้
เป็นยังไงบ้างครับที่นั่นครับ
ค่ะ
ก็ให้นักประดาน้ำมาเคลียร์หัวบัว
อืม
ของเครื่องสูบน้ำนะครับเพื่อจะให้น้ำมีการสูบได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
อ๋อ
โอ้ใช่นักประดาน้ำนี่ลงไปเพื่อที่จะเคลียร์เลยใช่ไหมคะท่านคะ
อืม
เป็นรางระบายน้ำที่ข้างหมู่บ้านเมืองทองนะครับก็ไม่ได้อันตรายอะไรมาก เราก็ ให้ประดาน้ำลงไปเคลียร์เพื่อที่จะทำความสะอาดรอบหัวบัวที่ทำให้การสูบน้ำเราได้เต็มประสิทธิภาพที่มากขึ้นนะครับ
ท้ายนี้ท่านมีอะไรที่อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนบ้างไหมคะ
ก็อยากจะเรียนว่าก็อยากให้ประชาชนได้ติดตามข่าวสารตลอดนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต่ำเนี่ย ผมคิดว่าก็ได้ให้ขนของที่เป็นของหนักต่างๆแล้วก็เรื่องไฟฟ้าต่างๆนะครับก็ยังไงก็ฝากให้ดูแลในเรื่องนี้ด้วยว่ามันหมายถึงชีวิตด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนก็ติดตาม ประกาศของเทศบาลซึ่งเราก็จะลงตั้งแต่ใน LINE OA ของเทศบาลนะครับมีรถประชาสัมพันธ์แล้วก็ตามใน Facebook ของเทศบาลด้วยนะครับ วันนี้คืนนี้เราก็คงเฝ้า ระวังตลอดเวลานะครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณท่านมากค่ะ
ครับ
ท่านนายกค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ